สวัสดียามเย็นครับ เย็นวันที่ 22 มิถุนาปี 66 พระอาทิตย์จะตกแล้วครับ วันนี้มาปล่อยเบ็ดราวเหมือนเดิม นี่บรรยากาศชายฝั่งครับ เกี่ยวเหยื่อเกือบเสร็จแล้วครับ พี่เบียบนั่งเกี่ยวเหยื่อ มี FC ถามพี่เบียบเข็ดไหมครับ
ไม่เข็ดครับไม่เข็ด
ไม่เข็ด โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อน ปล่อยให้ทันมืด เดี๋ยวไปเจอกันตอนสาวเบ็ดครับ ตอนนี้ก็ลมตึงๆ ตั้งกล้องตอนถ่ายยากครับ เดี๋ยวไปดูตอนสาวเบ็ดเลย ตอนนั้นประมาณสัก 4-5 ทุ่มครับ เดี๋ยวขอตัววิ่งไปปล่อยเบ็ดก่อนครับ มาสาวเบ็ดราวกันครับ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้ว ลมตึงเลย ครับหนึ่งหางปลา ลมก็ตึงเลยนี่ครับ ที่สองมาแล้วครับ นี่ครับปลาสาก ว่าไง ตัวที่สามมาแล้วครับ นี่ครับ มาลุ้นเบ็ดราวที่2กันต่อครับคลื่นใหญ่ลมจัดครับวันนี้ โชคดีครับเอาพี่เบียบมา ไปลุ้นกันเลยครับเบ็ดราวที่2
พี่เบียบเวียนขวานะ มาแล้วครับตัวแรกของราวที่สอง ไหวไหมล่ะ นี่ครับ ลมก็แรงคลื่นก็ใหญ่ นี่ครับ ตัวที่สองราวที่สอง เบ็ดสะบัดดูเกียวห้า ก็วิ่งผ่านเกียวห้า
วิ่งดู
แล้วก็วิ่งเกียว สะบัดเลยนะมันเร็ว
ฮะ
ก็นะสะบัดมันเร็ว ไว้ได้นี่
ดีไม่หลุด
ถ้าปิ้งแคบน่าจะหลุด ที่เขาขายในตลาด แค่แบบนี้ป่ะที่ว่าตัว
ฮะ
มันกลมๆแล้วมันน้อยๆอ่ะ
อ่า
แบบเดียวกันใช่ไหม ที่เขาทอดกันตัวกลมๆนะ แบบเดียวกันนะ ตัวที่สามครับ ตัวที่สอง ตัวต้องคิวมันกลับข้าง ตัวที่สี่ครับ ตัวเป้งเป้ง นี่ครับปลาใหญ่ๆ ครับตัวที่ห้า ครับตัวที่ห้า นี่ครับตัวที่ห้า ครับตัวที่หกครับตัวที่น้ำ ครับเกือบหลุดแล้วพี่เบียร์ ปล่อยที่มือ มันก็จมอืดอยู่ตรงนี้แหละ ตัวที่เจ็ดมาแล้วครับอยู่ในน้ำ นี่ครับตัวที่เจ็ด ตัวที่8มาแล้วครับมาที่2 8นี่ครับไซส์ big big ตัวที่8 ตัวที่9มาแล้วครับ ตัวที่9ปลากุเลา นี่ครับ ไหนบ้างลูก นี่กระเบน ตัวที่10มาแล้วครับใช่ไหม ครับ เช็คครับ เงียบ ครับตัวที่10น้องอาที่2 ที่11มาแล้วครับ ครับ ที่12มาแล้วครับ 13มาครับอยู่ในน้ำ นี่คร
ตัวที่ 13เบาเบาเบา 14ครับ กินหมดเลย ย้อนวิ่ง วิ่งถึงฝั่งแล้วครับ ตอนนี้ก็เกือบตี 1แล้ว มาดูปลาเบ็ดราววันนี้กันครับ เบ็ด300ตัว นี่ครับ เจอทั้งคลื่นทั้งลมเลยวันนี้ วันนี้มีปลาทั้งหมด17ตัวครับ ปลาสาก14ปลากุเลา3ครับ นี่ วันนี้ก็ยังพอคุ้มค่าเหยื่อครับ คุ้มค่าเหนื่อยอยู่ พี่เบียร์ไปเดินเล่นชายฝั่งแล้ว นี่ก็ดึกแล้วครับ ขอปลากลับบ้านก่อน ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ